ก่อนหน้านี้เราก็เคยมีร้านเป็นร้านอาหารเนาะจะเรียกว่าเจ๊งก็ได้ เพราะว่าคนน้อยเราก็ขายไม่ได้ค่าที่ก็ค่อนข้างแพง ที่เราออกมาตรงนี้เราลองออกมาหาลูกค้าข้างนอกดีกว่า ตัวเนื้อสัตว์เป็นร้อยกิโลอะเมนูเนี้ยขายดีตั้งแต่วันแรก ๆ ที่เริ่มขาย เราเอาของไปเท่าไหร่ก็คือหมดอะปลาหมึกสามชั้นพริกกระเทียมได้ไหมคะ สร้างความแตกต่างก็คือเรามีพริกมีกระเทียม ตัวกระเทียมหอม ไม่เหม็นหืนแล้วก็ไม่อมน้ำมันบางตลาดเราขายแค่หกโมงเช้าเก้าโมงของหมดอย่างนี้ก็มีอะค่ะ ชื่อปณิสลาสว่างอารมณ์ค่ะ เป็นเจ้าของร้านทอดเทียมค่ะทำร่วมกันกับ partner อีกคนหนึ่งชื่อน็อปค่ะ ทอดเทียมผสมกันสองคำระหว่างเมนูทอดทุกอย่างเลยกับกระเทียมเจียว
รับอะไรคะ
พริกเอาไหมคะพริก ทะเลจะขายดีที่สุด แต่ลูกค้าจะชอบ mix กันระหว่างทะเลกุ้งหมู กุ้งหมึกแบบนี้ค่ะ เขาจะชอบเลือก mix กันสองอย่างสามอย่าง
อันนี้กุ้งสองขีด
แล้วก็กุ้งราดข้าว
อันนี้ก็เป็นกระเทียมเยอะเหมือนกัน
สิ่งที่ทำให้ดึงดูดได้ส่วนมากอะลูกค้าจะมองกระเทียมเป็นหลักเขาบอกเขาเห็นแล้วกระเทียมเราถาดใหญ่พริกเราน่าทานเป็นพริกลูกโดดสีสดใสเขาจะชอบตรงนี้เขาทานของเราแล้วเขาติดใจเขาก็มาซื้อซ้ำแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้เราก็เคยมีร้านนะคะเป็นร้านอาหารเนาะจะเรียกว่าเจ๊งก็ได้เพราะว่าคนมันน้อยการทำร้านอาหารอ่ะมันเป็นการที่เราอ่ะไปอยู่อยู่กับที่แล้วเรารอลูกค้าเดินเข้ามาในร้านเราซึ่งวันไหนแบบมันไม่ดีคนน้อยเราก็ขายไม่ได้ค่าที่ก็ค่อนข้างแพงค่าน้ำค่าไฟมีค่าแอร์อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะค่าใช้จ่ายมันเยอะมากๆแต่ว่าการที่เราออกมาตรงเนี้ยเราลองออกมาหาลูกค้าข้างนอกดีกว่าตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งออฟฟิศอะค่ะคนมันเยอะอยู่แล้วทุกวันยังไงเขาก็ทานข้าวเราก็เลยแบบเลือกตรงนี้ก่อนหน้านี้เราเคยขายข้าวผัดปูสปาเกตตี้ก็จะมีเปลี่ยนไปหลายเมนูเหมือนกันตอนนั้นเจอเมนูนี้เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าแบบชอบมากแล้วเขาแบบติดใจแล้วก็เริ่มแบบมาขายเมนูนี้ทุกวันเลย รสชาติเราทำเองหมักเองแบบคิดสูตรเองคือมันมีเรื่องรสชาติแล้วก็เรื่องคุณภาพด้วยเพราะว่าของเรามันจะสดใหม่ลงของทุกวันตีหนึ่งตีสองแล้วก็เอามาขายเลยตอนเช้ามันยากตรงที่ว่าในร้านเนี่ยมันหลากหลายแล้วเวลาเราทอดมันจะมีกุ้งมีหมูมีปลาหมึกซึ่งแต่ละอย่างอะค่ะมันต่างกันในการที่เราจะลงน้ำมันน้ำมันไฟมันแรงไม่เท่ากันน้ำมันต้องร้อนแค่ไหนอย่างเงี้ยบางอย่างเราต้องเปลี่ยนน้ำมันด้วยดังนั้นมันก็ใช้น้ำมันเยอะมากอย่างสมมุติว่าเราทอดหมึกไปแล้วอย่างเงี้ยน้ำมันอะสีจะเข้มต้องทิ้งเลยวันหนึ่งจะใช้เยอะมากๆตัวกระเทียมเหมือนกันเขาก็จะมีเทคนิคของเขาที่จะทำให้กรอบฟูหอมไม่เหม็นหืนแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยเวลาเจียวเราจะใช้น้ำมันใหม่เราเลือกใช้เป็นกระเทียมไทยคุณน็อปเขาเป็นคนทำเองทุกครั้งเลยค่ะอันนี้เราไม่ได้ซื้อเลย
พริกนี่มันต้องทอดเหรอ ถ้าเป็นพริกสดเลยไม่ได้
พริกทอดทำให้มันหอมแล้วก็น่าทานมันจะมีความเงาของตัวน้ำมันที่เคลือบอะค่ะน่าทานมากกว่าพริกปกติราคาขายนะคะราดข้าวอย่างเดียวห้าสิบบาทสองอย่างหกสิบ สามอย่างเจ็ดสิบอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดซื้อเป็นขีดก็ได้ค่ะขีดละหกสิบบาทเท่ากันทุกอย่างเลยเลือกผสมรวมได้หมดสั่งอะไรเยอะที่สุดทะเลเมนูเนี้ยขายดีตั้งแต่วันแรกๆที่เริ่มขายเราเอาของไปเท่าไหร่ก็คือหมดอะค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนที่แพงกว่า
แพงที่สุดใช่
อย่างนี้เออเออ
แล้วราคาเท่ากันไหม
ราคาเท่ากันนะคะคือการที่ราคาเท่ากันอ่ะลูกค้าจะเข้าถึงง่ายแล้วก็เวลาเขาเลือกเขาก็จะเลือกผสมด้วยกุ้งหมูหมึกหมูอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาเราตักอ่ะเราก็จะดูต้นทุนของเราเนาะกุ้งอย่างเงี้ยมันอาจจะแพงกว่าใส่กุ้งสองตัวแล้วก็หมูอาจจะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ลูกค้าเขาจะเข้าใจสร้างความแตกต่างก็คือเรามีพริกมีกระเทียมเราเลือกกระเทียมให้ถาดใหญ่มากๆพริกถาดใหญ่ๆแล้วก็ให้มันดึงดูดลูกค้าเวลาเราไปทานร้านอาหารเนาะถ้าเราได้ข้าวดีอาหารอร่อยอ่ะมันเสริมกันเราก็เลยเลือกเป็นข้าวหอมมะลิมันจะได้นิ่มแล้วก็หอมปลาหมึกสามชั้นพริกกระเทียมได้ไหมคะ
เทียมกับพริกเนี้ยก็ถือว่าเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งถูกไหมพี่
เป็นต้นทุนอันนี้เป็นต้นทุนแล้วก็สูงด้วย
เอออันนี้เราสามารถขอเพิ่มได้ไหมหรือว่า
ขอเพิ่มได้อยากได้พริกเพิ่มกระเทียมเพิ่มขอเพิ่มได้บอกได้เลยว่าขอกระเทียมเยอะนะขอพริกเยอะมากที่สุดเคยขอกระเทียมสิบช้อนก็มีเขาขอกระเทียมเพิ่มอ่ะเราก็มีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราลองมองในมุมที่ลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ทานนะเออพี่ไม่เอาพริกพี่ไม่เอากระเทียมมันก็ถือว่าแบบเฉลี่ยกันไปอย่างเงี้ยค่ะบางตลาดเราขายแค่หกโมงเช้าเก้าโมงของหมดอย่างนี้ก็มีค่ะมาชิมกันได้นะคะอาหารของเรามีหลากหลายอย่างเลยนะคะมีพริกมีกระเทียมแล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะคะลองมาทานร้านเราได้นะคะบางคนเขาก็สั่งเป็นข้าวกล่องก็รับหรือว่าให้ไปออกบูธอย่างนี้ก็ได้ร้านทอดเทียมเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะวันจันทร์อยู่ตลาดกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะอยู่ตรงมอเกษตรวันอังคารอยู่ไปรษณีย์หลักสี่ค่ะวันพุธอยู่ที่ Market Today วิภาวดีหกสิบสี่วันพฤหัสจะอยู่ที่ ที โอ ที นะคะสลับกับกระทรวงพาณิชย์แล้วก็วันศุกร์สุโขทัยธรรมาธิราชลองมาชิมกันนะคะสอบถามก่อนได้หรือว่าดูที่หน้าเพจก็ได้ค่ะจะลงให้ทุกวันว่าเราเข้าที่ไหนบ้างค่ะติดตามได้ที่หน้าเพจแล้วก็หน้า TikTok ทอดเทียมค่ะ